ปลาพญานาคอันนี้ปลาอะไรอันนี้โลละร้อยหรือ
ใหม่ไง
ใช่
เอาเลยจ้าเนื้อไหมจ้าพี่เนื้อวัวเลยจ้าปีกไก่ก็มีนะสวยเลย
โอ้โหเพลงหมอลำเราคือดังไกล
อ๋ออีกแล้วพี่น้อง ตลาดเสาสัตหีบพี่น้องเสาเสาดึกๆตีห้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งทหารทะเลกันเด้อ ติดทะเลเลยพี่น้องนี่ข้างหลังทะเลนี่ ข้างหลังศาลนี่คือทะเล เดี๋ยวไปตลาดก่อนพยางยางพายางเลาะทะเลเลย ตั้งแต่ดึกๆ <laughs> แต่เสาเย็นเย็นหนาวก็หนาวเย็นก็เย็น เศร้าก็เศร้าไปพี่น้อง ไปเบิ่งตลาดด้วยกัน เอาคนมาเนี่ยมันคนไป ตำรวจเลย
อันนั้นมันผัก ตัวบ่ทันได้เห็นคือสิรู้ว่าไส
น้ำใสดีเลยเหรอ
อ้าว
ต่อท้ายคันไหนก็ได้
โอ้ยคือยืนเถลอเถลออยู่กลางทางน่ะพอรถตับดากเอาเด้หั่น บ่หลบรถเลย
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
รถแล่นผ่านหาดเลย <laughs> เขาฮู้ได้พุ่นฮู้แหละเพราะ
โคตรบ้านบ้านเฮาเนี่ย
หกบาทฟักหกบาท
เออ
ข้าวโพดเหนียวพ่อ ข้าวโพดข้าวเหนียว
แต่บ้านนอกกับ โอ้ยร้อยห้าสิบเลยโลละร้อยห้าสิบบ่
โลละบ่บ่ปลายาว ปลายาว ปลาหยังพอคือลายไงลายงาม
ปลาโชว์ฟรีปิ้งตลาดสปาสบะ
ตัวละร้อยสามสิบปลากระพง
ตัวละร้อยก็มีพี่
ตัวละร้อยอืม
สดๆเลย
แล้วก็ขอดเกล็ดแล้วก็ขี้ออกนะคะ
อืมกุ้งเอียงพ่อ
ฮะ
กุ้งเอียงหนึ่ง
ใส่
กุ้งแช่บ๊วยกุ้งแช่บ๊วยคือตัวใหญ่เลย โอ้
กุ้งตัวใหญ่
แหมโซโล่
อ่าห้าตัวห้าร้อยจ้ะ
โหใหญ่แห้งวะ โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยกุ้ง
ฮะ แกรู้ทำไมวะ
ฮะ อะไร อะไรพ่อ อะไร
เอาเตียงไว้มันโต
ไหน
เตียงรถ
ฉันไม่ได้ถือนะ ฉันไม่ได้ถือนะพ่อ
เออมันอยู่กระเป๋า ปลายังไง
ปลาน้ำจืด
ยิ้วไปเลย เพี้ยนบ่เฮ้ยมันบ่ เพี้ยนบ่
คือปลาน้ำจืด
เพี้ยนนะ
ปลาน้ำจืดเนี่ยพ่อ
แต่ไว้ดีก่อนนะ ซื้ออะไรมาวางไว้ร้านป้าก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปทีเดียวไม่ใช่วาง
เอาปลาแดงคนบ้าง
จำไม่ได้
ปลาแดง
โอเคค่ะขอบคุณมาก
พ่อ ปลาจระเม็ดโคตรใหญ่อันนี้ปลาอะไรวะพ่อ
ไม่รู้เลยนะ
โคตรใหญ่เลยอะ ใหญ่มาก
จระเม็ด
ฮะ
จระเม็ดนะ
อืมใหญ่มากนะ โอ้ยมันมันได้เยอะ พ่อ
ปลาทะเลสดกันไหมครับ
แกใสมากเลยพ่อ
โอ้
หมึกเล็กแกใสมาก
พี่อันนี้หมึกขายโลเท่าไหร่
หมึกแกสวยมาก
ลูกมันหรือเปล่าอะไร
ไม่รู้ ปลาอะไรวะปลาฉลามเหรอ
เอาไปลาบน่าจะอร่อยไหม
ปลาสี มันเหมือนปลาทูมากเลย
ที่ตาตีไก่ ผมก็ไปตีไก่เลยมากินไปไปมา
เธอเลือกกับจะเอาปลาอะไรนะปลาทูน่าแท้ๆ <laughs> ใหญ่มากพ่อ
เออ
ลองไหม โอ้นี่ไงที่กุ้งอันเนี้ยกุ้งที่เขาบอกไอ้แช่นั่นน่ะ
ยังไว้นะ
โอ้โหหอยใหญ่มาก มีเมนูหรือยังนี่หรือว่ามันเยอะเลยฮะ
เรื่องไม่ถูกเลย
<laughs>
จะไปประตูหน้าเลยแต่มันจะแพง
เพราะเขา ทำเป็นชิ้นให้อยู่ไง
ไหนวะ
พ่อ
เอาไปข้างหน้าดีกว่าไหม
ปลาพญานาคอันนี้ปลาอะไรอันนี้โลละร้อยหรือตัวละร้อย
โลละร้อยเลย
นี่ไงพ่อเริ่มเลยอ่ะ
ตัวนึงไม่เป็นพันเลยเนี่ย
เป็นโล
ไม่ใช่ประมาณสี่โล
โลร้อยเจ็ดสิบ
น่าจะห้าร้อยอ่ะ
อุ้ยคุณพ่อ อยากได้สักโล ร้อยสี่สิบ
เหรอ
นี่ก็สวยอ่ะ สวยมากเลยพ่อ
นะ
หมึกสวยมาก
ใหม่ไง
ใช่
ร้อยอ่ะ
อันนี้กั้งเหรอเนี่ย
หกร้อยครับ
แพง
ตัวใหญ่มากเลย สวัสดีครับ
อืม
แม่นี่ไงอ๋อนี่ก็มีแม่ ลองไหม เอาไปลองไหม โอ้โห
อลังมากเลยอ่ะ เต็มถาดเลยอ่ะ
เอาอะไรจ้าเนื้อไหมจ้าพี่เนื้อวัวเลยจ้าปีกไก่ก็มีนะสวยๆเลย
พ่อปลาอะไรนี่พ่อ
เอาเนี่ย
เขาไปทำอะไรกินพ่อ
ต้ม ขอเดินดู
นี่ตัวละร้อย พ่อตัวละร้อย
อืม ตัวเล็กไง
จระเม็ด จระเม็ดร้อยห้าสิบ
แต่มีผักปะ
ว่าทอดนี่มันอร่อยไหมพ่อ
ฉันได้เลยไหมฉันได้ใจเลยนะ
อะไรอ่ะ
มันจะหมดไหมไปขายจะหมดไหม
ไอ้ท่อนใหญ่ๆนั่นเหรอ
เออ
เธอจะไปลองดูเหรอ ไม่หมดหรอก
ไปเอาก่อนไปเดี๋ยวมันจะหมดแม่
เอ้า ฮะ ทำไมไปรูเดิม
ไปข้างนอกที่นอกนี่นอกนี่
รูเดิมไหมพ่อ
ฮะ
รูเดิม
เรามานี่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เออต้องไป มารูเดิม
เอามันวนเหรอ
ใช่ ฉันสงสัยปลาไอ้ปลาทีทงเนี่ย ปลาทีทงทะเลนะพ่อ พ่อ นี่ปลาอะไรวะ
ปลาสากปลาสาก
มันมันเหมือนปลาช่อน
ไหน
เธอดูลายมันดิ
สละปฐมงาม
เธอดูลายมันดิ
เหรอ ปลาสลาก
ใช่แต่ว่ามันมาติดตรงที่ปาก แล้วนี่ไม่ใช่เหรอพ่อ
หืม
อันนั้นไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ทูน่า
ให้เขาทำก็ทำได้
อ่าก่อนเยอะกว่า
แต่หอยยักษ์เธอไม่มีนะ ฮะ ไหนอ่ะ
ไม่ขาดนะ
นี่ไงเลยมาแล้วแม่ พี่จะแบ่งไหมเนี่ย
ก็นี่ไงเขาทำเป็นชิ้นอยู่
เหรอ
เออ ชิ้นเท่าไหร่ถามเขาดิ
ไม่รู้
เอาอะไรคะพี่
ขอแบ่งตัวนี้เป็นโลได้ไหม
ได้เอาไปไม่ต้องกะเอาหนูกะเป็นโลไม่ได้เอาขนาดไหนแล้วชั่งตามน้ำหนักเอา
เหรอ น้ำหนักเหรอ
จ้ะ
เอาประมาณเนี้ย
เพราะกะกะโลนึงมันกะไม่ถูกอะเอาแค่นี้นะ
ประมาณเนี้ย ใช่
โอ้โหมันเกินโลเปล่าพอนะ
เกินก็ต้องพักเกินก็ต้องเกินแหละ
มันเยอะไปเปล่า
เพราะแม่ค้ากะไม่ถูกเหมือนกัน
เอาไม่ได้แม่คิด
นี่นะ
ตัดเลย
ใช่ไหม
มันไม่เยอะไปเลย
ไม่รู้กัน
ท่อนนึงอะต้องตัดเป็นท่อน
สองโลนะห้าร้อยพ่อ
ไม่ถึงหรอกไม่ถึง ไม่ถึงค่ะไม่
ไม่ถึงนะ
โลกว่า เต็มที่ก็โลกว่า
กินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> มันก็ไม่น่าน่าจะถึงสองโลมั้ง
ไม่ถึงค่ะพี่ไม่ถึงเมื่อวานนี้ชิ้นนั้นยังแค่โล
เลย